สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาคุยกันถึงเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะฮะมีคำถามนะว่าถ้าเกิดการต้องสู้รบกันแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะ กองทัพบกไทยเนี่ยมีกระสุนเพียงพอหรือไม่ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณเช้งนะฮะหัวหน้าพรรคประชาชนนะฮะมีการนำไปพูดในสภานะฮะว่าทางกองทัพบกเนี่ยนะฮะได้ประสานนะฮะขอซื้อกระสุนนะฮะไปผ่านไปทาง จัสแมก ไทยนะฮะก็คือนะฮะหน่วยประสานความร่วมมือทางการทหารระหว่างไทยกับสหรัฐ แต่ปรากฏว่านะฮะ ต้องยกเลิกนะฮะเพราะว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการให้ทางกองทัพเนี่ยไปดึงประเทศมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องนี้นะฮะ ก็จึงมีการสอบถามบิ๊กเล็กนะฮะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้วก็เป็นรักษาการแทนรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะได้มีการชี้แจงในสภานะฮะเมื่อวันที่3กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาโดยพลเอกณัฐพลเนี่ยก็ให้เหตุผล ว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะไม่ต้องการให้กองทัพเนี่ยไปดึงมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็น สหรัฐหรือจีนเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรณีนี้นะฮะก็จึงให้มีการระงับไว้ก่อน จนทำให้เกิดความหวาดหวั่นกันว่าอ้าวแล้วกระสุนของกองทัพเนี่ยมีพอไหมเพราะในเมื่อจะขอซื้อจากทางสหรัฐแต่ว่าทางรัฐบาล สั่งให้ระงับเนี่ย เรื่องนี้นะก็ไปตรวจสอบมาแล้วนะก็ขอให้สบายใจอย่างนี้นะว่าสิ่งที่พลเอกณัฐพลได้ตอบเนี่ยนะฮะก็เป็นการตอบเพื่อตัดปัญหานะก็คือเพื่อไม่ให้มองว่ามีการดึงมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องและเพื่อเป็นการรับลวงกับฝ่ายกัมพูชาด้วยนะฮะเพราะในทางปฏิบัติแล้วกองทัพบกก็ได้เดินหน้าในการขอซื้อกระสุนชนิดต่างๆจากทางสหรัฐ แต่เพียงแต่เดิมที่มีกระแสข่าวว่าหนังสือนี้ของทางกองทัพบกที่ส่งไปถึง จัสแมก เนี่ยได้ถูกยกเลิกก็เป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนหนังสือฉบับใหม่เพราะว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมนะในส่วนของกระสุนนะฮะ เพราะว่าโดยความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐโดยเฉพาะด้านการทหารแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแนบแน่นมากนะฮะแล้วจุดยืนของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ชัดเจนฮะต่อเรื่องของกัมพูชาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในสมัยของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยประกาศไม่เอาสหรัฐเลยนะฮะแล้วก็ยกเลิกการฝึกอังกอร์เซนติเนลนะฮะมาหลายปีเลยนะแล้วก็มีความหวาดระแวงนะว่าทางจีนเนี่ยก็เข้ามาแทรกแซงในกัมพูชาจนทำให้หวาดระแวงเรื่องของการ จีนเนี่ยให้มีการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียมนะฮะ คือสหรัฐเองเนี่ยก็พยายามที่จะกลับไปฟื้นความสัมพันธ์ทางการทหารกับกัมพูชาอยู่นะฮะโดยอาศัยเหตุที่ สมเด็จขออภัยพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นศิษย์เก่าเวสต์พอยต์นะฮะนายร้อยฐานบกสหรัฐ จบจากโรงเรียนเวสต์พอยต์ซึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะทางผบ.กองกำลังทางบกภาคพื้นแปซิฟิกเนี่ยเคยไปเยือนกัมพูชามาแล้วนะซึ่งก็มีท่าทีการตอบรับที่ดีจากพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแต่ถ้าเทียบความสัมพันธ์ที่ยาวนานแนบแน่นนะคะกับทางฝ่ายไทยเนี่ยแน่นอนนะว่าแนบแน่นกว่าทางกัมพูชาแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นทางกองทัพบกบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรื่องกระสุนแต่เพียงแต่การที่พลเอกณัฐพลต้องตอบแบบนั้นก็คือเป็นการตอบโดยใช้หลักการทางการทูต เอาเป็นว่าทางกองทัพบกนะบอกมาแบบนี้นะคะว่าไม่ต้องห่วงนะกระสุนไม่ว่าจะกระสุนปืนเล็กยาวกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนใดๆก็ตามกองทัพบกได้มีการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ยมาล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระสุนที่เรามีอยู่ในคลังเนี่ยยิงได้3เดือนแบบต่อเนื่องนะฮะแบบเต็มอัตราศึกด้วยและที่หาเพิ่มเติมเนี่ยคือเป็นในส่วนของการเพิ่มเติมเพราะยังไงถ้ามีการสู้รบเนี่ยนะคะก็คงจะไม่ให้ยืดเยื้อถึง3เดือนแน่นอนแต่ก็เพื่อความมั่นใจนะก็จึงต้องมีการหากระสุนเพิ่มไว้จากประเทศพันธมิตรต่างๆเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้นะก็มีกระแสข่าวนะว่านะทางเราขอซื้อกระสุนจากจีนจีนก็ไม่ขายให้กัมพูชาขอซื้อกระสุนต่างๆจากจีนก็ไม่ขายให้เช่นเดียวกันแต่ก็นั่นแหละนะฮะอันนี้ก็เป็นแค่ข่าวนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทราบกันดีว่าจีนเขาก็แนบแน่นกับทางกัมพูชาดังนั้นนะก็มีการประเมินกันว่าจีนก็น่าจะ ส่งนะกระสุนให้กับทางกัมพูชาแล้วด้วยแล้วอย่างที่เราทราบกันดีนะว่าปืนใหญ่ขนาดต่างๆที่กัมพูชามีอยู่เนี่ยก็ซื้อจากจีนฮะแล้วใหม่ๆเลยเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วนะตรงนี้เองนะจึงเป็นเหตุให้พลเอกณัฐพลเนี่ยได้ชี้แจงในสภานะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะที่ทั้งไทยและกัมพูชามีประจำการในณเวลานี้เนี่ยเป็นอาวุธหนักที่ร้ายแรงกว่าที่ทั้งสองกองทัพมีเมื่อตอนรบกันปี 54 นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปะทะกันเนี่ยคือเสียหายย่อยยับทั้งคู่นะฮะ แต่เพียงแต่นะฮะใครจะเสียหายมากกว่ากันโทนเสียงของพลเอกณัฐพลเนี่ยก็ไม่อยากให้มีการสู้รบคือไม่มีใครอยากให้มีการสู้รบหรอกนะฮะแต่ว่าท่าทีของกัมพูชาเราก็เห็นอยู่นะฮะเดินหน้าฟ้องศาลโลกนะเคลม3ปราสาทกับ1พื้นที่แล้วก็ฟ้อง UN ด้วยนะเตรียมนำเข้าในที่ประชุม UNGA เพราะว่าไทยเราเนี่ยเป็นสมาชิก UN อยู่ด้วยนะฮะรวมถึงพฤติกรรมต่างๆของทหารกัมพูชาที่ยั่วยุทหารไทยตลอดนะฮะซึ่งพลเอกณัฐพลนะก็บอกว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะเจรจานะเพราะว่าทั้งผู้ประกอบการนะธุรกิจทั้งชาวบ้านชายแดนเนี่ยเดือดร้อน ค่ะนี่ก็คือจุดอ่อนของฝ่ายไทยนะเราปิดด่านเราอะไรอย่างนี้นะคะเราจะเดือดร้อนมากกว่าเพราะว่าคนที่เขาอยู่ในสาย business เนี่ยเขาจะอดทนได้ไม่นานนะแล้วก็จึงมากดดันที่ฝั่งรัฐบาลแล้วก็กองทัพในขณะที่กัมพูชาเนี่ยเขาไม่สนนะเขาเผด็จการเขาไม่สนหรอกว่าประชาชนจะเดือดร้อนอะไรอย่างไรเขมรก็อยู่กันไปมีกินหรือไม่มีกินมีใช้หรือไม่ก็ตามเขมรจึงเสมือนถือไพ่เหนือกว่าไทยนะในประเด็นนี้แต่ยังไงก็ตามนะในเรื่องของเกมการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ทางทหารไทยเราเนี่ยก็มีพันธมิตรมีมิตรแท้หลายประเทศนะที่เขาพึ่งพิงประเทศไทยเมื่อถึงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะฮะกระสุน ก็ต้องมาเช่นกันเอาเป็นว่านอกจากเรามีกระสุนคงคลังที่ใช้ได้แบบยิงต่อเนื่อง3เดือนอย่างเพียงพอแล้วตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าเรามีกระสุนปืนใหญ่มาสำรองอีกจำนวนมหาศาลนะไม่ขอเปิดเผยตัวเลขนะแต่เอาเป็นว่ายิงได้แบบต่อเนื่อง non stop เลยเพราะปกติแล้วเนี่ยตอนปี 2554 ตอนศึกเขาพระวิหารเนี่ยกระสุนปืนใหญ่เราเนี่ยก็ยิงวันหนึ่งนะฮะเกือบพันลูกนะฮะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะฮะมีทหารปืนใหญ่เนี่ยเล่าให้ฟังและเราจะเห็นว่าเวลายิงปืนใหญ่เนี่ยมันต้องยิงแบบต่อเนื่องนะคือการสู้รบครั้งนั้นเนี่ยก็ใช้เป็นพันลูกเลยมาครั้งนี้เนี่ยยิ่งต้องเตรียมไว้เพียบเลยนะฮะ ดังนั้นนะก็ขอให้สบายใจได้นะในส่วนของกองทัพบกนะเขาก็แอบกระซิบมานะว่า กระสุนต่างๆพร้อมแล้วแม่ทัพภาคที่3พลโทบุญสินพาดกลางนะก็ได้บอกแล้วนะว่าถ้า เขมรเปิดก่อนเราก็ยิงทันทีแล้วทุกอย่างจะจบใน3วันแน่นอนนะเขาไม่ให้การสู้รบยืดเยื้ออยู่แล้วนะสมัยนี้ให้จบใน3วัน
ครับถ้ามาก็ตามที่เป็นข่าวนะครับ ก็ตามนั้นเขาบ่กล้าดอกนะครับขั้นเขากล้าคือ เหมือนทุกอย่างจะจบภายใน3 วันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะเราก็ประมาทฝั่งกัมพูชาไม่ได้นะเพราะว่า ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตก็ไม่ธรรมดานะจะเห็นได้ว่านะนายกลอเรนซ์วองนะลอเรนซ์วองของสิงคโปร์เนี่ยไปเยือนกัมพูชาใช่ไหมฮะนอกจากเขามีดีลนะเรื่องของการซื้อน้ำมันนะจากสิงคโปร์แล้วนะก็มีข่าวว่าขอซื้อกระสุนจากสิงคโปร์ด้วยอันนี้ก็ต้องวัดใจสิงคโปร์เหมือนกันนะว่าจะขายให้กัมพูชาไหมอย่าลืมนะว่าสิงคโปร์เนี่ยพึ่งพิงประเทศไทยเยอะมากนะไหนจะค่ายไซโยกที่เมืองกาญนะใช้เป็นค่ายในการฝึกของทหารสิงคโปร์เลยไหนจะฐานทัพนะกองบินนะของกองทัพอากาศที่มาใช้ฝึกอยู่ตลอดเลยนะที่อุบลที่อุดรแล้วนี่ก็กำลังจะร่วมสร้างฐานสร้างอยู่แล้วนะที่สนามบินน้ำพองที่ขอนแก่นใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่ฝึกนะฮะ ก็รอดูใจนะว่ามีการแอบขายกระสุนให้กับทางฝั่งกัมพูชาหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเราก็ต้องทำใจนะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาเอาผลประโยชน์ของประเทศเขาเป็นหลักบางทีเขาไม่ได้มาแบบเข้าข้างเราหรอกนะฮะประเทศไทยเราหรอกนะฮะเราต้องพึ่งพาตัวเองจริงๆกระสุนที่เรามีอยู่เนี่ยเราผลิตเองด้วยก็มีนะฮะแล้วถ้าหากต้องการเพิ่มเนี่ยนะฮะทางกลาโหมนะฮะทางโรงงานผลิตกระสุนเนี่ยนะก็สามารถผลิตเพิ่มให้ได้แน่นอนแต่อย่างน้อยก็สบายใจได้นะว่าทางกองทัพบกบอกเตรียมพร้อมไว้แบบใช้ต่อเนื่อง3 เดือนเป็นอย่างต่ำแต่ไงก็ตามนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะตอบในสภานะฮะตอบทางหัวหน้าพรรคประชาชนนะฮะเรื่องของ JUSMAG นะฮะว่าทำไมรัฐบาลถึง ให้ทบ.ระงับหนังสือในการขอ JUSMAG นะในการซื้อกระสุนจากสหรัฐ ก็อย่างที่บอกนะว่านี่เป็น เกมลับลวง ระดับประเทศค่ะ
ท่านผู้ทรงเกียรติได้กรุณาซักถามเรื่องการประสาน JUSMAG ขอความ ขอ เกี่ยวที่ท่านพูดถึงเมื่อกี้ผมจะไม่พูดซ้ำเพราะเป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า ผม เป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ นะครับมาก่อน ความมั่นคงเนี่ยครับกราบเรียนท่านประธานครับความมั่นคงเนี่ยยึดถือนโยบายสมดุลเป็นหลักเลยนะครับ จะสร้างความสมดุลระหว่างประเทศมหาอำนาจ ทุกประเทศนะครับเราจะพยายามระมัดระวังไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยไปผูกพันกับประเทศใดประเทศหนึ่ง นะครับ ท่านประธานครับปัจจุบันเนี่ยสื่อนะครับหลายสำนักก็นำเสนอว่า กัมพูชาที่ทำอย่างนี้ได้เพราะได้รับการสนับสนุนจาก ประเทศที่อยู่ภาคเหนือตอนเหนือของเรา แต่ทางการทูตนะครับ สำนักงานเอกอัครราชทูตของประเทศนั้นก็ได้ชี้แจงกับเราว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง การฝึกดราก้อนโก ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ฝึกเพื่อจะมายั่วยุเพื่อมาแสดงกำลังกับฝ่ายเรา เพราะเราประเทศไทยเราฝึก คอบโกนะครับกับอีกประเทศหนึ่ง กัมพูชาฝึกดราก้อนโกกับอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวกันเป็นเรื่องของการฝึกทางทหารเป็นความร่วมมือทางทหารนะครับเพราะนั้นเขายืนยันมาแล้ว เพราะนั้นตามที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้กรุณาซักถามว่าการที่ทางกองทัพนะครับไปพูดคุยกับทาง JUSMAG นั้นทำไมฝ่ายการเมืองถึงได้ยับยั้ง เพราะฝ่ายการเมืองมองในเรื่องนโยบายระหว่างประเทศนะครับการรักษาสมดุล ขอบพระคุณท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่าน ประธานนะครับกราบขอบพระคุณที่ท่านผู้เกียรติได้ซักถามเรื่องนี้ นะครับมันเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ย้ำว่า กองทัพไม่สามารถดำเนินการได้ตามลำพังนะครับ กองทัพต้องทำตามนโยบายรัฐบาล ตามที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าพอเรากองทัพเขาไปประสานแล้วทำไมรัฐบาลยับยั้ง เหตุผลชี้แจงไปแล้ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ชี้แสดงให้เห็นก็คือกองทัพทำตามนโยบายรัฐบาลครับ รัฐบาลขอว่าให้รักษาความสมดุล ถ้าดึงอีกประเทศหนึ่งเข้ามา อาจจะทำให้เกิดปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ได้ อันนี้คือแนวทางของด้านความมั่นคงครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมเขมรรู้กองทัพไทยศักยภาพทางด้านอาวุธของไทย งานนี้เขมรอาจมีผวาแน่นอนครับนะ ถ้าหากว่าเตรียมพร้อมรบไทยจะมีกำลังแค่ไหน มียุทโธปกรณ์แค่ไหนนะครับ ได้มาฟังคลิปนี้ของคุณวาสนาแล้วก็โอ้โห น่าตกใจมากว่ากองทัพไทยจะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ถึงว่าจึงติด 24 25 ของโลกนะครับ สุดยอดจริงๆ ครับท่านผู้ชม